บัดนี้จะพรรณนาถึงเทวภูมิ หรือโลกสวรรค์ของปวงเทวัญชั้นฟ้า และปฏิปทา คือหนทางดำเนินไปสู่เทวภูมิแดนสุขาวดี ซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเรา ผู้เป็นสาวกแห่งองค์สมเด็จพระโลกนาถสัมมาสัมพุทธเจ้า ควรจักรับทราบเอาไว้ เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา และถ้าผู้ใดใครผู้หนึ่งมีจิตปรารถนา ใคร่จักได้รับความสุขสบายในเทวโลกสวรรค์เมืองฟ้า หากทราบปฏิปทาทางไปสู่เทวโลกแล้ว ก็จักได้ดำเนินชีวิต นำตนเดินไปไม่ผิดมรรคา ก็ในการพรรณนาถึงเทวภูมิปฏิปทานี้ ก่อนอื่น จะขออัญเชิญเอาพระพุทธฎีกา ซึ่งมีปรากฏในมหาสีหนาทสูตรมาตั้งไว้ ให้ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายได้พิจารณาเป็นเบื้องต้น ดังต่อไปนี้ ประเภทแห่งเทพ เทวภูมิหรือโลกของทวยเทพนี้ เป็นโลกที่อยู่อาศัยแห่งสัตว์ ซึ่งเป็นทิพย์มีแสงรุ่งเรือง เพราะคำว่าทิพย์นี้ หมายถึงว่ามีแสงรุ่งเรือง พูดให้ฟังกันง่ายๆ ก็คือว่า เป็นที่อยู่ของเหล่าเทวดาทั้งหลาย ซึ่งได้แก่สวรรค์ชั้นฟ้าแดนสุขาวดีนั่นเอง ก่อนที่จะกล่าวถึงประเภทแห่งทวยเทพ เราควรจะพูดกันถึงการอุบัติขึ้นของทวยเทพเสียก่อน คือมนุษย์ทั้งหลาย ซึ่งรวมทั้งสัตว์เหล่าอื่น บรรดาที่ได้ก่อสร้างบุญกุศลเอาไว้ บุญกุศลนั้นก็จะนำส่งให้มาอุบัติเกิดในเทวโลกสรวงสวรรค์ และเมื่อจะเกิดขึ้นนั้นก็เป็นอุปัติเทพ คือเป็นเทพยดาผู้อุบัติขึ้น ไม่ต้องนอนในครรภ์มารดาเหมือนดังมนุษย์ หรืออยู่ในฟองไข่ เหมือนเช่นสัตว์เดรัจฉานบางจำพวก อุบัติเกิดขึ้นมีรูปร่างเป็นทิพย์ ตั้งอยู่ในวัยหนุ่มสาว เป็นเทพบุตรเทพธิดาเลยทีเดียว เมื่อเขาอุบัติเกิดขึ้น ณ สรวงสวรรค์ชั้นนั้นแล้ว ก็จะตั้งอยู่ในฐานะอะไร เป็นเทพประเภทไหน นั่นก็สุดแต่สถานที่ที่ตนอุบัติขึ้น คือ หากตนได้สร้างบุญกุศลไว้น้อย ไม่สามารถจะมีวิมานเป็นของตนเอง ได้ไปอุบัติเกิด ณ ที่ตักของเทพองค์ใด ก็ตั้งอยู่ในฐานะเป็นบุตรเป็นธิดาแห่งเทพองค์นั้น หากเป็นสตรี